ทานานังหลวงพ่อทบอุปกลังอิติปิโสทำมัง,างอาราธทานานังหลวงพ่อทบอุปกคลังอิติปิโสสังฆังอาราธทนานังหลวงพ่อทบอุปกคลังอิติปิโสสวัสดีครับเพื่อนเพื่อนสมาชิกชมรมเปิดตำนานหลวงพ่อทบ และท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านวันนี้ผมอาจารย์ฤทธิหลุมศักดิ์ได้เอาความรู้มาฝากวันนี้นะครับเราจะมาว่ากันด้วยเรื่องหลักการพิจารณาเหรียญหลวงพ,พ่อทบวัดศิลามงปีพศ2 5 1 4เหรียญวัดศิลาโมงนี้ มีการออกทั้งหมด2รุ่นก็คือเหรียญกลมและเหรียญรูปไข่สร้างและปลูกเสรพร้อมกันเมื่อปีพศ2514วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเหรียญรูปไข่พิมพ์ใหญ่นะครับเหรียญรูปไข่พิมพ์ใหญ่มีการสร้างทั้งหมด3ชนิด ก็คือเนื้อทองแดงลมดำเนื้ออาปาก้าชุบนิกเกิลและเนื้อทองฝาบาทนะครับมีทั้งหมด3แบบเพื่อนสมาชิกจดจำรายละเอียดให้ดีนะครับจดจำพิมพ์ให้แม่นจดจำตำหนิจากแม่พิมพ์ให้แม่นนะครับวันนี้นะครับ ผมจะเอาความรู้เอาหลักการพิจารณาเหรียญมานำเสนอนะครับซึ่งเป็นการยิบยกเอาตำหนิจากแม่พิมพ์ซึ่งเกิดจากแม่พิมพ์เกิดจากธรรมชาติของแม่พิมพ์เกิดจากธรรมชาติของการปั๊มนะครับจุดพิจารณาจุดแรกด้านหน้านะครับให้เพื่อนสมาชิกสังเกตที่ประคำของหลวงพ่อ จะเป็นประคำเหลี่ยมนะครับแขนด้านซ้ายมือหลวงพ่อจะมีเส้นสายฝนสามเส้นคมคมปรากฏให้เพื่อนสมาชิกได้เห็นนะครับใต้าฐานนั่งหลวงพ่อจะมีเส้นสามเหลี่ยมปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจนนะครับนี่คือการพิจารณาเหรียญด้านหน้านะครับด้านหลังครับจุดแรกนะครับให้เพื่อนสมาชิกสังเกตที่หาง ทอทะทหารนะครับจะมีเส้นเข็มวิ่งเข้าไปชนขอบและตรงระหว่างเส้นเข็มนั้นจะมีตัวหนอนขยึยขยือให้เห็นอยู่เป็นปืนป้นๆนะครับมีเส้นแตกในองค์ยันและมีเส้นแตกระหว่างองค์ยันวิ่งถึงเส้นยันนะครับพื้นเหรียญน,นะครับเป็นเส้นสายฝนคมชัดทั้งเหรียญน,นะครับตัวนี้จะมาขยายให้ดูชัดๆัดนะครับตรงตัวหนอนเห็นไหมครับในวงกลมเส้นแตก ตัวหนอนจะมีตัวหนอนเป็นคยิดคยดคยยืออยู่ตรงเส้นแตกตรงหางทอทหารอย่างชัดเจนนะครับจุดนี้นะครับของเจ๊ไม่สามารถที่จะถอดติดนะครับเด้นสมาธิสองตรงนี้และจุดจำตรงนี้ไว้ให้แม่นครับนี่คือจุดตายจุดจ่าตังของเหรียญวัดศรีดาโมงรูปไข่ปีพศ2 5ง4นะครับวันนี้นะครับผม อาจารย์นิดลมศักนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับอย่างไรแล้วก็ไปติดตามในเพจ a c e b o o k นิดลมศักนะครับและในช่อง YouTube ของนิดลมศักนะครับวันนี้ผมอาจารย์นิดลมศักก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามขอบคุณนะครับช่วยไลค์ช่วยแชร์นะครับช่วยกดซับสไครตนะครับเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับเอาไว้พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ